สบายดีพี่น้อง
สบายดีป่าลุง
โอ้หัดฝุ่นผู้เด้อวันนี้
สบายดีพี่น้อง
<laughs> โดยคำพองกับน้องเนย
สบายดีป่าลุง
น้องแมมพี่น้อง
สบายดีป่าลุง
เพิ่นพากันไปหาอิหยังเกาะ
เอาไว้บ่ได้
ไปเอาบักหว่า
หาเอาบ่ได้
แม่อยากเอาเงินให้2 บาทนะห้ามอยากเอาเลย
ไม่ไปเอาไว้ยำเฮาดิเด้ เอาเนยพิซซ่า
ได้หลายบ่เนยคนจิรอนะมื้อเช้านี่
เนยสองโต เขาบอกนะสีไข่ๆแน่สี่หาโต
สิหาโต
เนย
เด็กใครนำ
เอ๊ะใครจักดอกบ่
ดอกเดียว เขาพ้องได้สองดอก
เด็ก
เด็ก
เอาเขาเอาในสายบ่นี่
จักน้ำเขา
บ่เนยเอามาได้ใส่
นั่นน่ะดอกใหญ่
เออ แม่มจีตามแล้ว
หนึ่ง
เออหนึ่งหนึ่ง
ในเทียงนะ หามาได้มื้อนี้แล้วหนึ่งเบิดบ่
เราหนึ่งเบิด
อันนี้พิซซ่า
บัดขั้นได้อีกแม่เราสิหนึ่งไหวมันถ้าเราไปหาขั้นไปหาอีกขั้นได้ที่เรา
แม่น่ะได้เฮ็ดงู
เราจะไว้
แม่นไปกับแม่น้ำมันแหละเออแม่มนะ
ไว้ใส่ผ้าขาวให้มันใหญ่
ว่าไฟควัน
เอ้ย
ก็เล่นอยู่นี่แหละ
แม่ใหญ่เข้ามาแม่ใหญ่เราหมักกินเด้
นี่บังไฟ
โดย
เนี่ยเอาในกกอันนี้เด้ เอาในกกอันนั้นน่ะ ในกกจิกของเจ้า
โทรบังดูโทรบังดูโทรหาไผโทรหาอหลีบังดูเนย
ติงติงลิงยังไม่ดีถึงยังเฮ็ดกินโอ้ ติง
<laughs> เนยโทรหาอหลีดู
ไม่ได้อีกเครื่อง
นี่คือ
อหลีแล้วปิดเครื่อง
ค่อยถอดออกแล้วเอื่อยไม่เขียวนะ
โอ้ย งัดออกบ่แล้วพี่น้องเอ้ย ยามเป็นมะเร็งงัดออกเลือดมันบ่ออกแต่ดอกมันเหลืออยู่สี่ดอก เพิ่นสิเฮ็ดแนวใดนะเพิ่นสิเอามันต้องใส่ครีมพุ่นงัดออก
บอก
มันกาวมันติดแน่นหั้นเด้
เพิ่นพยานออกให้เพิ่น
ฮะ
เพิ่นอันงัดออกให้เพิ่นซะ
เพิ่นงัดออกเองเพิ่นบ่กล้าเฮ็ดได้ยันเลือดออก น้องเนยคนงามพ่อเข้มคนหล่อ เฮ็ดได้กินซี้นหมูเมื่อวานนี่ปิ้งบ่ ปิ้งกิน มื้อเช้าเราไปหาเห็ดอยู่ บ่นี่นอนตื่นสวยมาบ่ทันแม่น้ำโอ้ยไว้จะให้น้องแม่มไปมันย่อมาอยู่แต่เที่ยงพู้น
เนาะหันจากไฟเนาะ
<laughs> เขาเก็บเห็ดละโงกม่วนม่วนน่ะแม่มแถวโคก
คักค่ะมื้ออื่นไปอีกบ่
ไปหลายคน มื้ออื่นบ่ได้ไป
บอกไฟ
บางทีชุเฮาก็ไปนะไปอีแม่
ไปเบิ่ง
หากไปกับบ่ใกล้แล้วอีแม่แล้วหยางใกล้ๆได้
แม่นแล้วเนาะท้องรายเดือนแหละ น้องแม่มก็สิได้มีน้องแหละพี่น้องเอ้ย นึกว่าน้องสาวหลาบ่แม่นเด้อน้องแม่มนะสิเป็นน้องอัน
ให้ลูกสาวแอมนะ
รองน้องสาวหลาบ่
ลูกสาวแอม
ลูกไอ้แอนน่ะคือบักหมิ่นน่ะ
เห็นอยู่ไส
ไม่เทียบสักอย่างเลย
สิพา
คืนนี่ก็ลินคืนนี่ก็แซวอยู่
เพิ่นพากันไปเอาบักหว่าพี่น้อง
โอ้ย
ตกน้ำเนาะตกน้ำหวยบ่เนย
ป้ากู
ซื้อมาเอา
อย่าเฮ็ดของคำพอง
ไอ้นั่นเนี่ย
หายคืนบ่หยอกกัน
มันจะ อันตัวนี้เอ้ย
ถ้าเอาตัวใหม่ผู้แม่มปั่นยังให้
ไอ้นั่นเห็ดปวกเด้อ
เฮ็ดปวกเด้อซะ อยู่ห่มม่วงพี่น้อง
ถ้าสู้ปั่นควายเฮาเนี้ย
มันกล้วย
อ่ะ
สูเขา
เร็ว
แม่ปั่นเป็นเหรอ
กล้วยนะ ปั่นขึ้นนี่ได้กล้วย
ออกเลยกูจ่ายต่อสู้ปั่นให้กู
พากันเล่นดินโพนพี่น้อง
แม่ก็ติดปั้น ปั้นนั่นนี่
สวัสดีพี่น้องมาปั่น
อุ้ยดิน
เดี๋ยว
กล้วยอีกหน่อยก่อน
อ่อน นุ้ยดินอ่อนบ่
เอามาปั่นให้นี่
ดินอ่อนด้วย ดินอ่อน
โอ้ยมันแข็งพูด
นี่
ปั้นอันนี้
อย่าเพิ่ม
พูดนะ
ปั่นเฮาก่อนต่อสู้
ขุดบวกไร เพิ่มเขาไปจากปลายดิ เขากินมือ
บายแหละเขาติดมือเนาะ
ปั่นกล้วย
เอ้ยน้ำมันคือหยัง
บ่ฮู้แลเฮ็ดละโง
ไม่เท่า
เห็ดควายเห็ดงัวนี่
ไม่เท่าเห็ดเงาแน่เห็ดงัว
เออปั่นกล้วยให้งัวนี่ที่จะเห็น
ถ้าเห็ดควายคือน้ำถ้าเห็ดควายคือน้ำถ้าเห็ดกวาง
อ้าวมีแต่ผู้อยากได้บัดนี้
อะ
ถ้าเบิ่งนั่นกูได้ซื้อ
ถ้าเบิ่งดูของแม่ม
ก็แม่มันสิเป็นโตยังหว่าบัดนี้
เป็นตัวยังของแม่ม หาเห็นแล้วมากระเล่ง
กระดิ่งแบ่บ่
บ่จื้อมองมันไปแล้วมันแหวะเสีย
กูตัวนี้
มันแก่ทะลุทะลุจนว่ายังเสียเสียแล้วบ่ ติดหาอยู่เช้านี่
กระดิ่งนะ
มันก็ลงใหญ่
เด็กของกูตัวนี้
กูลงกูไม่ได้หยังให้ได้ดอก
โอ้ใหญ่เลยทำแข็งพู
คือว่าสีอันคือว่าสีขาวดอก
ของเฮา
ใช่เนย
เขาเนยบ่นี่
โอ้ของน้องเนยบ่นะฮะ
เอาเขาเข้าไป
ของเฮาตัวน้อย
ของเพิ่นน่ะต้นน้อยๆของคำพอง
กล้วยให้ลูกหลาน ขาแขนเป็นแล้วแม่ม
เด่น
แม่
โตอิหยังวะ ของน้องแม่นี่
โอ้ย
โตบ่งอันคนบ่เนาะ
เอาไปตากแดดให้มันแห้งเด้อ มันคง
แม่เฒ่าเห็ดห้าหนึ่ง
เริ่มเจ้าไอ้
เห็ดหนึ่งซ่าเห็ดอันนี้คือไอ้น้ำ
โอ้ของน้องเนย
ย่างของเฮาคือหมานี่
มานะใส่
ถ้าเห็ดคือไอ้น้ำ
ใช่ของแม่มึงอ่ะโอ้ยของจัง
พายแต่เป๋าน่ะมีเงินเด้อบ่น้อกระเป๋าหน่อยนี่
เฮ้ย อยากเห็ดแบบนี้ นี่ เห็ดแบบนี้
<laughs>
มันใช้เงินนะ
นี่เบอ
โอ้ยของ
บ่มีมันเปียก
ร์ เบอร์งัวควายเบอร์
บ่เอาไว้น้ำเฮา
มากว่าบืดกับพระตกน้ำอึดบนคนน้องกับปลาเขาน่ะ
หืมผาซะ
ปลาตั้งแต่ได้กูไปกินอยู่
เอาบ่แซ่บซ้ำ
จะเป็นมันงามผักแดงเหลืองแดงหุ่ง ดำหุ่งอยู่
อู้อยากกินดิเนาะ
เกลือน้ำ
มันเป็นโตอีหยังอันนั้นน่ะแม่ม
เป็นพวงเป็นพวงอยู่
บ่ฮู้
ยังบงกือบ่ หลายๆตีนจ้า
โอ้
อ้าวสี่
ย ที่เห็ดนั่นน่ะ
ของน้องแมม
โตโตโต
แต่ของน้องเนยได้ยกขึ้นมาเบิ่งดูปลาลุงเบิ่งนะ
กล้วย
เป็นโตอะไรเนาะ
ไปเผาปันกล้วยให้ กล้วยบ่ได้งัวแหละ
ไม่อยากเด็ดเห็ดไม่เอาเห็ดคือแมม
เรียบร้อยเพื่อ
ว่าจะให้คือไอ้แม่มไอ้แม่มให้จึงหมักเลยนะ
เบิ่งนะ คิดถึงสมัยเด็กๆนะพี่น้องเนาะตอนยังน้อย
ปันจุจีพวกไอ้แม่มนะ
นี่
จุจีพวกไอ้แม่มหมักพวกไอ้แม่มไอ้แม่มเฮ็ดสิ
ปานจุจีว่าซะ
อ้าวนี่เขาเฮ็ดให้แล้วนี่
นี่ตัวไหน
เรียบร้อยนะจะสู้
ยืน
ดู
ว่ามันคือลายตีนแท้ไอ้แม่
สีตีนหางมันน่ะนะ
หนึ่งสองสามสี่
เออ
หาทั้งหาง
ห้าหก
อันนี้ปากมันอันนี้
เจ็ดแปด
<laughs>
ปาก
ของเฮาและตัวเอเว่
เอาไปตากแดดไปเด้อ
ไปตากแดดไว้เด้อ ให้มันแข็งๆเนาะ
มันจะบ่น
นี่คือหมูป่านี่นะ
ตาเพชร มาได้ลูกจากโกโกวาที่หนูอยากจะโกโกวาที่หนูอยาก
หมูป่าบ่น หมูป่า
พี่ตากอยู่ในคอนพี่กับพ้อง พี่คอนพี่
ของเฮาเลย
ของเฮาจะตัว
ผุดพากันไปตากไว้เลย
เอ้ยแม่มฮักว่าจะส่งข้าวยาวบ่
น่าก็ใส่ มันบ่หอดปานใด
มาแล้วหนูเจอเสือที่มาเนี่ย
โทรหาอลีบ่
ไหน ไม่ดูเนี่ย
โอ้ยเราใหม่ฮะพี่น้องเอ้ยงัวเขามากิน มาเบิ่งต้นบักหุ่งป้าดโธ่
เป็นต้นแม่และต้นใหญ่ต้นไต่เนาะ
ต้นแม่แหละ
ไม่ใช่เลย
นี่ต้นนี้ก็ต้นแม่นี่แม่ต้นนี้ก็ต้นแม่นี่
ต้นเนื้อได้ไปจุ่มต้นเทิกเบิด
นี่ นี่นะต้นแม่ต้นโตแม่ มาเรื่องต้นบักหุ่งพี่น้องป้าด บักขึ้นสูงเดี๋ยวนี้ถ่วมหัวอะไรตะกี้สันๆนะ มะเขือ
นี่นะซื้อตัวนี้ต้นผูนะ
เขือพี่น้องมะเขือ
เบิ่งก็ดอกมันน่ะยาวๆนะ
ตัวนี้ต้นเมเนาะเพราะว่าต้นเมเบิด
มันอยากจิ้มกันโพดเนาะ
เพราะว่ากินกันบ่ ให้กินเลยนะ
มาพุ่งมือ อู้พี่น้องเอ้ย กินเฮงเนี่ย
อืม
มันหวาน
อืมอืมแฮะ อืม
เนยมันมากินเลย
นี่นะ
มื้อนั้นเก็บให้เพิ่นกินบ่กิน มันหล่ม
เพิ่นบ่มักบ่
เก็บบักพุงหมูพี่น้อง
เพิ่นบ่มักกินบ่จ๊ะ เพิ่นมากินนั่นแหละสลูสลูใส่
เขือ สามหมา
อืมแฮะ
นี่ต้นโตแม่แน่นอนพี่น้องเอ้ย มีอันเฮาไปเบิ่งใน YouTube มาพี่น้อง ถ้าว่าต้นบกฮุงมันบ่จับนะเพิ่นแนะนำให้ตอกเหล็กตะปูใส่ว่าซั่น แล้วเหงามัน ลองเบิ่งเนาะเฮ็ดลองเบิ่ง
ถ้ามันบ่ดก มันดกก็ดี บ่ดกคันบ่ดกบ่ดี
3-4ต้นจักหน่อยนี่ก็ได้กินตำบักฮุงแล้วพี่น้องเอ้ย
ว้าวคือกันนั่นแหละ
ยังใหม่ก็งอจุกยกจุกเยกเลย
น้อยน้ำไม้ยังเลยนะ
หืม
น้อยยัง
จักหน่อยยัง
น้อยชุบเฮาก็ยังติดล่ะ
วายกินอยู่บ่พุงหมู แล้วบ่อยากว่านะ
ปวดหัวกิน
กินแล้วปวดหัว
กินมาเด้อ
มี FC บอกเขาว่า รีวิวผักกันกองให้เบิ่งหน่อยว่าเดี๋ยวนี้สวนมัน
ลูกน่ะปล่อยไปแล้ว
นกไผ่
ลูกพอเข็ม
แม่นปล่อยไปแล้วอู้ผักกันกองอันนี้ผักกันกองพี่น้องลักษณะต้นมันก็บ่ได้ใหญ่ดอก ใบมันก็คล้ายๆกับใบดอกดาวเรืองแต่ว่า มันสิใหญ่กว่ากันเด้ แตกต่างกันอยู่อันนี้ต้นดาวเรืองพี่น้อง
มันแก่ มันซีก่อน
กำลังสิเป็นดอก ตัวนี้สิเข้มกว่าตัวนี้ก็
ใบใหญ่กว่าตัวนี้
อีแม่มเหยียบมานั่น
บ่
เป็นปุ่มเป็นปุ่มเลย
ว่าเจ้าเหยียบอันนี้
ลืม ข้าวพองกินยังแซ่บบ่ เด้น้องแมมต้นดอกอันสั้นน่ะจะยังมากินมัน เด้
เออ
ของเจ้า
บ่งบ่จัก
ของเพิ่นน่ะบ่ติดพี่น้องเอามาปลูกพร้อมกัน
บ่ติดของเฮานะไก่เขาไปสะ
ต้นมักมะละกอเฮาที่โพดโพพี่น้อง กำลังขึ้นกำลังงามผู้
เหยียบพักขะแยง
สวนหมักหุ่งเฮาหลายๆต้นเลย
พักขะแยงต้นมะพริก
พริกกับป้าโถ ทีนี้บอลถ้าปลูกบอลนั้น น้องน้ำปลูกพี่น้องป้า2 4 6 7ต้น หักที่โพดโพ
หมูหมูแป้งนี่แหละ
ที่คัก
เนื้อน่ะเป็นเทิกเบิดเนาะ กุ้งนะ
เครื่องกับกล้วย
เนื้อ
ตัวนี้ตัวแม่ได้นี่3 4ต้นนี่ตัวแม่เบิดค่ะวะ
เบิดก็มาโกบเครือเนาะ ตัวเนื้อนี่ตัวผูเบิดนี่
แม่ตัวแม่บ่ตัวเนี่ย
เป็นดอก
ตัวแม่ลูกมันเป็นดอกตัวใหญ่จักหน่อยก็ได้กินแล้ว
พวกเฮานี่ใส่น่ะ
ตามหู
ฮะเฮาได้ยินแต่เขาว่ามีโตแม่เบิด
มีแต่ตัวแม่ของน้องแม่มึงกะสวนเพิ่นก็บักได้หลายหนึ่งพี่น้องมีแต่ต้นบักฮุง
มีต้นบักหุ่ง
แม่น
เต็มเบิด
ฮักก็แม่ ตู้
มันเป็นหมากเป็นดอกบ่ในสวนในกกเดียวน่ะในน้องน่ะ
เลิกละ
ปะออกปะ
มือเฮ็ด
อย่ามันเฮ็ดอันนี้มัน ปะออกพากันออก
เนี่ยมัน
เฮ็ดหูหนู
ขอบคุณหลายๆจ้าพี่น้องที่เขามาเบิ่งมาส่งไว้พอกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้า
นี่ เฮ็ดหนูหนู
สบายดีป่ะลุง
สบายด
สบายดี
ี
พี่น้อง
โอ้คำพ้องก็ได้ มายังทองกุ้ง